ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ได้เวลามาใส่ปุ๋ยมันมันอายุ สี่เดือนกับ เจ็ดวันนะครับ สี่เดือนกับเจ็ดวันเดินเข้าไปนี่มิดเลยนะครับนี่ ท่วมหัวไปสักอีกฝ่ามือหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยว รอให้ดิน เหือดเหือด สักหน่อยนะครับพอดีฝนตกมันเปียกเกินไปเดี๋ยวจะลองลอง ขุดดูว่า มันประมาณสี่เดือนเนี่ย หัวเยอะไหมนะครับ พันนี้พัน เจ็ดสองครับ ระยองเจ็ดสองนะครับ ก็ยืนยืนขึ้นไปนี่ท่วมหัวเลยนะครับ สี่เดือนกว่า ถือว่าได้ผลนะครับ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่รองพื้น นะครับ แล้วก็ ใช้รถ ไถ สาดดิน นะครับพรวนดินแล้วก็สาดดินสาดร่องขึ้น ร่องก็ยังสูงอยู่เท่าเหมือนเดิมนะครับนี่ ก็ถือว่าดี ดีมากนะครับ แล้วก็ แต่ว่าปีนี้ฝนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าถ้าฝน ชุกๆหน่อยมันจะเป็นยังไง นะครับ ตรงกลางๆแปลงก็ตรงไหนที่มันสูงเกินไปนั้นเวลาฝนตกมาลมพัดก็มีโยมี โยกมีล้มบ้างนะครับ ก็ ไปงัดขึ้น มีบ้าง สามสี่ ต้นห้าต้น แล้วก็ ตรงบริเวณพื้นที่ที่เป็นพันธุ์อื่นก็มีนะครับเดี๋ยวลองไปดูแต่ว่า มันโตไม่เท่ากับ ระยองเจ็ดสองนะครับ มีพันแปดเก้า วันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยนู่นแหละเตรียมปุ๋ยมานะครับ ตรงไหนที่มัน ต้น เล็กๆฝั่งนี้ก็ประมาณ เสมอหัวพอดีผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ นี่แปดเก้าครับ ก็จะใส่ปุ๋ยสักหน่อยเพื่อเสริม ลำต้นสักหน่อย นะครับ เดินดูก็มี ว่าไม่มี โรคก็ยังมีนะครับมีต้นสองต้นประมาณนี้ครับโรคใบหยิกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงกลางจะมีเยอะไหมเดี๋ยว วันหลังจะเดินดู ไกลมากครับ แปลงนี้ห้าไร่ เดี๋ยว เอ่อรอ ถอนว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ฝั่งนี้นะครับใส่ปุ๋ย ขี้ไก่อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าบางไปนะครับก็เลย มันก็เลยขึ้นไม่เท่ากับ ระยองเจ็ดสองเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นพันแปดเก้านะครับแต่ว่า ก็มันเป็นดินทรายนะครับ ก็น่าจะเดี๋ยวปีหน้าจะลองใส่เพิ่ม มากขึ้นกว่าเดิม ใส่ปุ๋ยเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะให้มัน ลอง ดูว่ามันให้มัน บำรุงดินแล้วก็ให้ดิน เกิดความอุดมสมบูรณ์ทำให้ ฝั่งนี้ลองดูว่ามันจะได้ผลไหม ตอนนี้ต้นไม่ค่อยคุม ไม่ค่อยคุม ใบไม่ค่อยคุมมันเลยหญ้ามันก็เลยขึ้นสักหน่อย ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่มี ปัญหาอะไร นิดหน่อย หลังจากที่นาข้าว ฝนตกมานะครับก็ มีน้ำบ้างพอที่จะให้เราหว่านปุ๋ยนะครับ เริ่มใส่ปุ๋ย ภาษาลาวเรียกว่าส่งม่านนะครับส่งตั้งท้องได้แล้วนะครับตัวนี้แปลง แปลงนี้หลังไออยู่ข้างล่าง ป่ามันนะครับฝนตกเมื่อวานก็ มีน้ำนิดหน่อย ก็เดี๋ยว หลังจาก ใส่ปุ๋ย ตัวนี้ก็จะใส่ใส่ปุ๋ยมันเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยข้าว นะครับ เพื่อเสริมการตั้งท้องของข้าวน่าจะตั้งท้องแล้วแหละ มันกลมแล้วนะครับ แปลงนี้ ก็จะได้ มาดูกันว่าผลผลิตปีนี้มันจะพอได้เท่ากับปีที่แล้วไหม นะครับ หลายคนบ่นว่า ฝนไม่มา ก็ฝนก็มาปะปายบางพื้นที่ก็ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับก็เห็นใจชาวนาอยู่ฝน ไม่ค่อยตกกัน เมื่อวานก็ตกหลายพื้นที่ ก็ได้ความชุ่มชื้นไปแล้วก็เตรียมใส่ปุ๋ย ใส่บางๆนะครับรอบนี้ อย่าใส่หนาเดี๋ยวกลัว ปุ๋ยไม่ละลายถ้าฝนไม่มาก็จะ ยิ่งจะซวยไปอีกปีนี้ก็จะอาจจะเป็นปีที่ มีโรคไหม้คอรวงมาอีกนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยตั้งแต่ตอนนี้ไปใส่บางๆนะครับแล้วก็ดูต้นข้าวด้วย นะถ้าปุ๋ย ยังมีอยู่หรือว่าต้นยังเขียวอยู่อย่าเพิ่งไปให้นะครับ แต่ของผมนี่มันเริ่ม เหลืองแล้วเพราะว่าใส่ปุ๋ยรอบแรกไปมันผ่านไปเกือบสองเดือนแล้ว ก็จะ ใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ รอเก็บเกี่ยวเลย นะกักน้ำอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้แปลงนี้นะครับมาดูมันกันต่อนะครับ แปลงนี้แปดเก้าแต่ว่า ปีหน้าคงจะไม่เอาแล้วแหละ เพราะว่าตามที่ดูแล้วผมว่า เจ็ดสองน่าจะ work กว่า ตัวนี้ก็ปลูกเพื่อ ว่ามัน ไม่มีพันธุ์ก็เลยจำเป็นต้องใช้ ก็มีปะปายนะครับโรคใบหยิกนี่ก็จะได้ ถอนทิ้งเลยนะครับ ผมถอนทิ้งไปสี่ห้าต้นแล้ว มาดูก็ยังเหลืออีก ก็ถือว่ายังไม่สูงเท่าไหร่ ยังไม่สูงเท่ากับต้น พัน เจ็ดสอง แต่ว่าเดี๋ยว รอให้ ดิน เหือดน้ำสักหน่อยก็จะลองลองขุดดู ลองลองขุดดูว่า หัวเป็นยังไงเริ่มลงหัวเยอะหรือยัง เดี๋ยวก็จะได้พ่น ให้ปุ๋ย ส่งบำรุงหัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ เกษตรเพื่อชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ ติดตามกันเข้ามานะครับมีอะไรสอบถามกันได้นะครับทางคอมเมนต์ หรือจะขอเบอร์ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมีปัญหาอะไรตรงไหน จะได้ ชี้แจงจะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็ พันแปดเก้าก็ยังไม่ค่อยคุมเท่าไหร่ตัวนี้ ก็จะใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะให้ ให้ ต้นที่มันเล็กๆอยู่นี่ให้มันสูงขึ้นสักหน่อยนะครับ เผื่อว่าได้ขาย พัน ท่อนมันนะครับ ในช่วงที่ฝนกำลังชุกอยู่ตอนนี้นะครับใบก็ยังไม่ หล่นเท่าไหร่ ยังไม่ร่วงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ น่าจะ เริ่มลงหัวแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าหัวใหญ่ขนาดไหน สังเกตดินที่แตก นะครับในร่องมันนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจแล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับติดต่อสอบถามหรือว่าใคร สงสัยอะไรในเรื่องของปัญหาของเกษตรนะครับ เมื่อวานก็ลองไป ดู ฟาร์มหนู ฟาร์มหนูพุกไปดูแล้ว นะครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงวัวก็ การเลี้ยงสัตว์ก็มี เวลาว่างหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรดีๆก็จะ นำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์กับการ ใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องนะครับก็จะหามา ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ